เรามาดูปัญหาของคนทั่วไปนะครับ ปัญหาของคนทั้งโลกเลย คนทุกคนย่อมมีตัวนี้นะครับ คนทุกคนย่อมมีรายจ่ายครับ นะรายจ่ายของคนมีอะไรบ้างล่ะครับ อย่างเช่นเรื่องของปัจจัยสี่นี่ ปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคและที่อยู่อาศัย บางคนไม่มีบ้านก็ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนธนาคาร มีลูกก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการศึกษาของลูก ไหนยังมีรายจ่ายอื่นๆอีกล่ะครับนะ แต่ที่แน่ๆ ทุกคนทุกครอบครัวย่อมมีรายจ่ายตัวนี้นะครับ มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับครอบครัวนั้นๆนะครับ บางครอบครัวก็จะมีรายจ่ายอยู่ที่ 10,000 บาท 20,000 บาท 30,000 บาท 50,000 บาทนะครับ หรือมากกว่านั้นบางคนเป็นแสนๆต่อเดือนนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ทุกคนต้องมีรายจ่ายตัวนี้นะครับนะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับครอบครัวนั้นๆนะครับ นะมี3คำถามที่เราจะต้องถามลูกค้านะครับ นะ ถามว่ารายจ่ายนี้ต้องจ่ายประจำไหมครับคำถามแรกนะครับ นะว่ารายจ่ายนี้ต้องจ่ายประจำไหมนะคำถามต่อมาก็คือบอกว่า มีคนจ่ายแทนไหม นะครับนะ และคำถามที่3ก็คือว่านะ อ๋อคำถามที่2โทษนะว่าไม่จ่ายได้ไหม คำถามที่3ก็คือมีคนจ่ายแทนไหมนะครับคือคำถาม3คำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากหลังจากที่เราคุยเรื่องรายจ่ายและก็ถาม3คำถามนี้เลยนะครับและลูกค้าก็จะตอบแบบนี้เลยนะบอกว่านะรายจ่ายนี้ต้องจ่ายประจำไหมเขาบอกประจำ นะมีคนจ่ายแทนไหมเขาบอกไม่มี นะและนะ ไม่จ่ายได้ไหม ลูกค้าก็บอกไม่ได้คือมันต้องจ่ายคือต้องกินบ้านต้องผ่อนนะลูกต้องไปโรงเรียนนะเมื่อคนมีรายจ่ายคนต้องมีอะไรครับคนต้องมีรายได้ครับ รายได้มาจากไหนรู้ไหมครับรายได้มาจากความสามารถของคนนะครับ บวกด้วยเวลาที่คนมีเท่ากันนะครับ12ชั่วโมง24ชั่วโมงนะหรือว่าเครดิตหรือความเชื่อถือนะครับคือการที่เขาจ้างให้เราทำงานเนี่ยครับ เพราะเรามีความสามารถครับ ถ้าเราไม่มีความสามารถตัวนี้นะครับเขาไม่จ้างให้เราทำงานนะครับนะ เมื่อเรามีความสามารถมีเวลาและมีความน่าเชื่อถือเครดิตเนี่ยนะเขาก็จ้างให้เราทำงานนะ เราทำงานทุกวันทุกวันทุกวันได้เงินเรียกว่ารายได้ครับ นะนำมาเป็นค่าใช้จ่ายเมื่อมีรายได้นำมาเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายอยู่ประจำนะครับ นะเห็นไหมครับ เนี่ย คือนี่คือปัญหาของคนทั่วไปคือถ้าชีวิตอยู่อย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ นะก็คือทำงานได้ นะ มีความสามารถทำงานได้นะเขาก็ให้เงินนะก็เอาไปเป็นค่าใช้จ่ายได้เงินก็เป็นค่าใช้จ่ายนะ ที่เหลือเอาไปเก็บฝากแบงก์หรือเอาไปลงทุนครับนะเห็นไหมครับ ที่เหลือเราก็เอาไปฝากแบงก์หรือเอาไปลงทุนนะ แล้วอะไรอีกครับก็มาดูต่อนะครับว่านะ และถ้ามันเกิดสิ่งที่ไม่แน่นอนเกิดขึ้นล่ะครับอย่างเช่นการเกิดอุบัติเหตุอย่างหนักหรือการเจ็บป่วยหนักอยู่ในโรงพยาบาลนะหรือเกิดพิการหรือทุพพลภาพหรือแม้แต่การจากไปก่อนวัยอันสมควรครับ นะสี่สาเหตุนี้เกิดขึ้นไม่บอกล่วงหน้านะครับไม่ยกเว้นว่าจะเป็นคนจนหรือคนรวยและ ตัวต่อมาก็คือเรื่องของชราภาพนะครับ เมื่อเกิดสี่สาเหตุนี้ขึ้นมาปั๊บแสดงว่าความสามารถของคนถูกทำลายครับ เวลาในการทำงานหมดเลย ความเชื่อถือเครดิต ก็หมด นะทำงานได้ไหมครับก็ทำงานไม่ได้ เมื่อทำงานไม่ได้รายได้เป็นไงครับ รายได้ก็ไม่มีนะเมื่อทำงานไม่ได้รายได้ไม่มีคำถามก็คือนะรายจ่ายหยุดไหมครับเดือนละหมื่น 20,000 30,000หรือเดือนละ100,000นี่หยุดไหมไม่หยุด เมื่อรายจ่ายไม่หยุดแต่รายจ่ายที่เพิ่มขึ้นล่ะครับค่ารักษาพยาบาลต่างๆเดี๋ยวนี้มันเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วครับ นะ เพราะนั้นนะ เราจึงเห็นได้ว่า เนี่ยนี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นและปัญหานี้นะไม่มีใครบอกล่วงหน้าด้วยนะครับนะ ไม่มีใครบอกล่วงหน้าด้วยว่าจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่นะคือถ้าแจ้งล่วงหน้าหรือบอกล่วงหน้าก็ดีนะครับนะทีนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ ก็ตอนที่เราทำงานได้เนี่ยนะครับ นะตอนที่เราทำงานได้เจียดรายได้ 5-10% ของรายได้นะครับ นะเราเจียดรายได้ 5-10% ของรายได้เอามาฝากไว้กับเป้าหมายครับนะนี่เจียดรายได้ 5-10% ของได้ผมเลื่อนนิดนึงนะ 5-10% ของรายได้เอามาฝากไว้นะครับ100เอามาเก็บ10 บาท นะ และถ้าเราเจียดรายได้ได้เป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับยกตัวอย่างถ้าเกิด2สาเหตุแรกนี้เกิดขึ้นครับ อยู่ในโรงพยาบาล นะหยุดงานแสดงว่าหยุดงานไม่มีรายได้แต่ถ้าเจียดรายได้ได้แบบนี้นะบริษัทจ่ายค่าชดเชยให้นะครับขั้นต่ำสุดนะครับวันละ 1,000 บาท สมมติหยุดงานสัก1เดือนคูณด้วย30วันหยุดงานอยู่ในโรงพยาบาลก็ยังมีรายได้ 30,000 บาทนะเพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายที่จ่ายอยู่ทุกเดือนแบบนี้นะครับ และค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มขึ้นเดี๋ยวนี้มีประกันเหมาจ่ายนะครับนะซึ่งมีต่อครั้งเลยนะครับปีนึงเข้ากี่ครั้งก็ได้ นะ1ล้านบาทต่อครั้งสูงสุดคือ10ล้านบาทต่อครั้งโรคร้ายคูณ2 20ล้านเลยนะครับก็ แก้ปัญหาในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลและถ้าเกิดทุพพลภาพนะครับ เกิดขึ้นบริษัทก็จ่ายปีให้ปีละ 10% เป็นค่าเลี้ยงดูนะครับไปอีก10ปี นะและถ้าเกิดจากไปก่อนกำหนดล่ะครับนะ อย่างน้อยๆ ก็มีกองทุนอยู่1ล้านบาทไว้ให้กับคนข้างหลัง นะครับเกิดอะไรเกิดขึ้นคุ้มครองวันละ1ล้านบาทนะครับทุนประกันนะ และถ้าเกิดไม่เป็นอะไรไปก่อนอยู่จนอายุมากๆตอนแก่ก็จะมีเงินก้อนก้อนหนึ่งกลับคืนให้นะครับนี่ก็คือ ปัญหาของคนทั่วไปคนทุกคนย่อมมีปัญหานี้แต่คนส่วนใหญ่รู้ไหม คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเขามีปัญหานี้จะต้องมีตัวแทนประกันชีวิตอย่างเราที่จะต้องไปแนะนำไปชี้ปัญหาให้เขาเห็นว่าปัญหานี้มีกับคนทุกๆคนนะครับนะแล้วก็แนะนำแล้วก็วางแผนให้กับเขานะ นี่ก็คือนะเราต้องฝึกนะครับฝึกแล้วก็เขียนนะ ลูกค้าก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับนะว่าปัญหาเหล่านี้ก็เป็นปัญหาสำหรับคนทุกๆคนนะครับทีนี้เรามาดูต่อนะครับว่านะ ภาพเหล่านี้เนี่ยมันเป็นภาพที่นะสร้างความเข้าใจให้กับลูกค้าได้ง่ายขึ้นเขาเรียกว่าขายด้วยภาพนั่นเองนะครับเรามาดูนะครับว่าภาพนี้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นี่บ้าน รถ ลูกภรรยาคุณพ่อคุณแม่ นะ ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ที่รับผิดชอบนะครับเป็นตัวแทนของหัวหน้าครอบครัวทุกๆคนนะครับคือแบกภาระรายจ่ายเดือนละหลายหมื่นบาทนะ ทุกอย่างก็อยู่ที่คนนี้ถ้าเขาอยู่อย่างนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นถูกต้องไหมครับนะทุกอย่างก็อยู่เหมือนเดิมนะหารายได้ได้ก็จ่ายไปนะครับทุกอย่างไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดเกิดชายคนนี้เดินและสะดุดล้มลงนะครับ ความเชื่อถือเครดิตต่างๆเห็นไหมครับที่เขาเคย เชื่อตัวเองกับภรรยาเขาจะเชื่อแบบเหมือนเดิมไหมภาระก็กระจัดกระจายครับเห็นไหมบ้านอาจจะต้องถูกยึดถ้าภรรยาส่งไม่ไหวรถที่เคยส่งลูกไปโรงเรียนก็อาจจะต้องถูกยึดคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแลล่ะครับลูกที่ไปโรงเรียนจะทำยังไงนะนี่คือปัญหาต่างๆภาระเหล่านี้เนี่ยคนที่รับผิดชอบก็คือใครครับคือภรรยาและภรรยาจะรับภาระนี้ไหวหรือเปล่าเหมือนที่ตอนเราอยู่หรือเปล่าครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าที่เราก็แนะนำให้ลูกค้าบอกคุณลูกค้าครับนะวันนี้เจียดรายได้ส่วนหนึ่ง 5-10% ของรายได้เอามาฝากไว้กับบริษัทของผมนะครับ นะ 5-10% ของรายได้หมายความว่า100เอามาเก็บ5บาทหรือ10บาทเท่านั้นนะครับเอามาฝากไว้นะถ้าเกิดคุณลูกค้าสามารถเจียดรายได้ได้เป็นอย่างนี้สมมติวันหนึ่งวันใดเกิดชายคนนี้เดินสะดุดและล้มลงคนที่มาแบกภาระเรื่องนี้นะครับแทนที่จะเป็นภรรยาครับกลับเป็นกรมธรรม์ประกันชีวิตนะครับนะ จำนวนหนึ่งตามที่ซื้อไว้นะครับอย่างน้อยๆเงินก้อนนี้ก็ยังส่งให้ลูกเรียนหนังสือจบนะบ้านอาจจะไม่ต้องถูกยึดรถก็ไม่ต้องหยุดคุณพ่อคุณแม่ ก็ยังคง ได้รับการดูแลอย่างดีนี่คือปัญหา ของคนทั่วๆไปที่ทำยังไงที่ให้ลูกค้าเข้าใจได้ง่ายขึ้นและหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะนำเสนอขาย ให้กับลูกค้าได้ตามกำลังรายได้ของเขานะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาของคนทุกคนหรือคนทั่วๆไปนะครับทีนี้มาดู อีกข้อหนึ่งนะครับมาดูนะครับ ทำไม คนถึงต้องทำประกันชีวิตนะครับ นะเอา ให้ง่ายสำหรับคลิปนี้นะครับนะ นี่คือ ผู้ชายสองคนผู้ชาย ทำงานคนทำงานได้ต้องมีเวลาและความสามารถครับ นะ ก่อให้เกิดรายได้นะเห็นไหมรายได้มันจะมาจากการทำงานมันต้องมีความสามารถและเวลานะและเมื่อมีรายได้ก็ต้องเอามาเป็นรายจ่ายนะครับ รายจ่ายแล้วก็นะรายจ่ายอะไรบ้างรายจ่ายที่จำเป็นนะหรือสิ่งที่ต้องการหรือการเก็บออมหรือแม้แต่เอาไปลงทุนนะครับคือถ้าเป็นแบบนี้ตามโฟลชาร์ตแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้ามันเกิดสิ่งที่ไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะครับนะก็หมายความว่าตอนที่เราทำงานได้เนี่ยครับนะ ก็ต้องเจียดรายได้ 5-10% ของรายได้เอามาฝากไว้กับบริษัทผมนะครับ นะเอามาฝากไว้กับบริษัทผมนะ และถ้าสามารถเจียดรายได้ได้เป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ นะเจียดรายได้ได้เป็นอย่างนี้เนี่ย 5-10% ของรายได้เนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดเจ็บป่วยบริษัทก็จ่ายค่ารักษาให้นะ ประกันจ่ายหมดนะครับและถ้าเกิดอุบัติเหตุ เขาก็จ่ายค่ารักษาให้ ทุพพลภาพก็มีคนเลี้ยงดูนะครับก็มีประกันให้อีกนะครับและที่สำคัญเมื่อเสียชีวิตภาระหนี้สินต่างๆก็ได้รับการดูแลนะครับ นี่คือนะ การนำเสนอนะ เกี่ยวให้กับชี้เพื่อชี้ปัญหาให้ลูกค้าได้มองเห็นว่าประกันชีวิตนั้นมันมีความจำเป็น ยังไงนะครับส่วนลูกค้าจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อนะก็ขึ้นอยู่กับการติดตามหรือการที่เราจะต้อง ทำยังไงที่ให้ลูกค้านั้นเชื่อมั่นหรือเชื่อถือในตัวเราว่าเรานะทำจริงมุ่งมั่นนะครับ